สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ เป็นชั่วโมงที่2นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการประดิษฐ์หน้ากากทีนี้เราต้องมาดูขั้นตอนก่อนนะคะนักเรียนต้องดูขั้นตอนก่อนนะหลักในการประดิษฐ์ของเล่นนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องสำรวจความต้องการของนักเรียนก่อนว่านักเรียนจะประดิษฐ์อะไรนะคะ แล้วก็ต้องใช้วัสดุอะไรนะคะ ต่อไปข้อที่2นักเรียนต้องค้นหาความรู้ว่านักเรียนจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการที่เราจะประดิษฐ์และก็มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อที่3คือนักเรียนต้องวางแผนก่อนว่าเราจะทำงานอะไร และก็พอเราวางแผนเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมือทำนะคะ หัวข้อที่4คือนักเรียนจะต้องมีการประเมินผลงานด้วยนะคะว่าเราจะทดลองนะเราต้องทดลองด้วยว่าเราเล่นได้ไหมนะคะ ฉะนั้นอันนี้คือหลักในการประดิษฐ์ของเล่นนะคะ ทีนี้วันนี้ครูจะให้นักเรียนประดิษฐ์นะคะ นักเรียนประดิษฐ์หน้ากาก ให้นักเรียนประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีนะคะ โดยที่เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปนะ ให้นักเรียนดูคลิปในการประดิษฐ์หน้ากากนะคะนะเดี๋ยวนักเรียนดูคลิปต่อไปเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ
หน้ากาก จากกระดาษ เราก็เตรียมกระดาษ ค่อนข้างแข็ง นิดหน่อย ความยาวตัดความยาว10 นิ้ว ความกว้าง4 นิ้วครึ่ง เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ พับครึ่ง พับครึ่ง วัดจากด้านบนตรงสันทบนะ ลงมาประมาณ2 นิ้ว ด้านล่าง1 นิ้ว แล้วก็ วาดเป็นรูปหน้ากาก เราจะใช้มุมนี้ จะทำแบบนี้เลยนะ ก็วาด ตรงนี้ก็จะเป็นจมูก ช่วงจมูก ตรงนี้เป็นหน้าผาก เราก็วาด เรา จะวาดแบบอื่นก็ได้ แล้วแต่ ว่าต้องการรูปแบบไหน คราวนี้ก็ รูปทรง หน้ากากเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นลูกตา เจาะเป็นช่องตา ก็น่าจะเป็น ทรงเดียวกับหน้ากาก แล้วเราก็ตัด ตามรอยที่วาด ปึ๊บนี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ คราวนี้ลูกตาเราก็พับไว้เหมือนเดิม แล้วก็ เจาะ ให้มีช่อง แล้วก็เอาปลายกรรไกรใส่เข้าไป ถ้าใช้กรรไกรเล็กก็จะถนัด กว่านี้นะ ก็จะได้เป็นหน้ากาก แบบเดียวกันทีนี้เวลาใส่ ก็ให้เจาะรู ก็ดูจากช่วงนี้ ก็ให้ได้สักครึ่งหนึ่ง ก็เจาะเข้าไป แล้วเราก็ หาหนังยาง ใส่ สมมุติว่าใส่ได้แล้ว เนี่ยใส่แล้วผูกเข้าไป ก็อ้อมมาอย่างนี้อันนี้ก็คล้องไว้กับศีรษะ เป็นหน้ากากอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อย